ส่งงานนะครับ ชุดวงจรขายสินค้าหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้เป็นแบบหนึ่งช่องจ่ายนะครับหนึ่งช่องจ่ายของแล้วก็รับเหรียญตามแบบเหรียญนะครับ ขั้นแรกนะครับเราใส่แบบเหรียญนะครับ อ่าเราอยากให้วงจรตัวนี้อ่าผมจะ test นะครับ test เป็นเหรียญสิบเนาะเพราะว่ามีเหรียญสิบเยอะโอเคอ่าอุปกรณ์นะครับจะมีเครื่องรับเหรียญนะครับ รับตามแบบเหรียญนะครับ ตัวนี้เราก็เอาเหรียญตัวอย่างออกนะครับปุ๊บ โอเค ใส่แบบเหรียญปั๊บ โอเค อยากให้อ่าถ้าเราจะขายของห้าบาท แล้วก็ใส่ห้าบาทเข้าไปนะครับ มันก็จะรับเฉพาะ เหรียญตามตามเหรียญตัวอย่างนะครับผมอ่าอย่างตอนนี้ผมใส่เหรียญสิบมันจะรับแต่เหรียญสิบเหรียญอื่นมันจะคายออกนะครับผม อ่า ตัวต่อไปนะครับบอร์ด Arduino Nano นะครับบอร์ดเสริมเป็นบอร์ดสกรูนะครับอ่าแล้วก็ buzzer นะครับสัญญาณเสียงหนึ่งตัวติดติดติดแล้วก็ servo motor หนึ่งตัวนะครับเอาไปติดตั้งเกลียวนะครับกลไกจ่ายแบบเกลียวก็ติดตั้งเกลียวเซนเซอร์ตัวจับสิ่งของครับติดบริเวณที่ช่องของตกนะครับหนึ่งตัว เวลาของมาตกปุ๊บจะต้องผ่านหน้าเซนเซอร์ตัวนี้นะครับถึงอ่ามอเตอร์ถึงจะหยุดทำงานนะครับผม ตัวด้านหลังนะครับเป็นตัวอ่า step down นะครับตัวนี้แปลงไฟจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับห้า สิบสอง โวลต์เลี้ยงเครื่องรับเหรียญ ห้า โวลต์เลี้ยงวงจรที่เหลือนะครับ อ่าตัวแจ็คพอร์ตเสียบไฟนะครับต่อจากอ่า ต่อจากตัว step down ออกมานะครับตัวนี้ เป็นแจ็คเสียบไฟนะครับผมก็เอาหมวออกด้านหลังตู้นะครับเวลาทำตู้เสร็จเสียบไฟจุดนี้จุดเดียวนะครับผม ที่บอร์ดอ่า micro ยู เอส บี ไม่ต้องเสียบนะครับมันจะมีตัวนี้ไว้อัปโหลดโค้ดอย่างเดียวนะครับผม โอเคเช็คสายให้เรียบร้อยนะครับก่อนเสียบไฟทุกครั้ง ปุ๊บอ่ะเปิดสวิตช์นะครับอ่าอะแดปเตอร์ตัวนี้ผมเสียบปลั๊กไว้เรียบร้อยนะครับอีกด้านก็เดี๋ยวมีมีมีไปให้นะครับ อ่าเปิดสวิตช์มาจะมีเสียงสัญญาณสามติดนะครับผม ลอง test หยอดเหรียญบาทกับเหรียญห้าบาทนะครับ อ่าลองหยอดเหรียญบาท ปั๊บอ่ามันจะคายออกมาที่ช่องด้านหน้านะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ คายออกที่ช่องด้านหน้านะครับก็คือไม่รับเหรียญนะครับนอกจากเหรียญสิบที่เราใส่ไว้นะครับ อ่าคราวนี้ลองหยอดเหรียญสิบนะครับ อ่า เหรียญที่รับจะออกบริเวณด้านท้ายเครื่องนะครับเข้าไปที่เก็บเงินเราอีกทีหนึ่งตอนนี้มอเตอร์หมุนแล้วนะครับมีเสียงสัญญาณสองติดมอเตอร์หมุนนะครับ แล้วก็หมุนจนกว่าจะมีของมาตกที่หน้าเซ็นเซอร์นะครับ อ่ามีเสียงสัญญาณสามติดปุ๊บแล้วก็มอเตอร์หยุดหมุนนะครับก็คือของมาตกที่ช่องรับของเรียบร้อยแล้วก็ หยุดการจ่ายของนะครับหยุดเกลียวนะครับ ลอง test อีกรอบนะครับ อ๋อลวง อ่าติดๆนะครับมีเสียงเมื่อรับไปเมื่อรับเหรียญไปแล้วก็มอเตอร์หมุนนะครับ ตอนนี้เกลียวกำลังดันของออกมานะครับปื๊ดเราก็ทำช่องให้ของตก เมื่อของมาตกที่หน้าเซ็นเซอร์ปุ๊บ อ่ามีเสียงสัญญาณสามติดเราก็ดึงของออกนะครับของที่มันจ่ายออกมา โอเคส่งงานเรียบร้อยนะครับชุดนี้ครับชุดวงจรขายสินค้าหยอดเหรียญหนึ่งช่องจ่ายรับเหรียญตามแบบเหรียญครับ